โอเควันนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับตอนนี้ท่านกำลังรับชมรายการ POP GAMER TV S Sport 7 ก็สำหรับวันนี้ครับผมจะมาเล่นเกมผีผมจากค่าย Indie Horror Games อีกแล้วผมเกมเก่านั่นแหละผมสนใจแม่งก็เลยโหลดมาเล่นแม่งเลยผมก็มา cast ให้คนดูนะผมครับก็มาอยู่เกมที่ชื่อว่า No Escape หนมหรือว่าแปลเป็นภาษาไทยก็คือเฮียไม่มีทางหนีหนมหรือว่าไม่มีทางสิ้นสุดนั่นเองผมก็จัดมาเลยครับหน้าเมนูก็คือไม่มีเฮียอะไรผมแค่ play กับ exit หนมก็กู play ได้มา เดี๋ยวสิ โอเคครับมาละ มีไฟฉายไหมเนี่ย เกมผีมันน่ากลัวดีนะทุกคนเกมนี้ครับ เฮียไฟเป็นเฮียอะไรวะโอเค แล้วจะทานเก็บอ้าวเฮีย โอเคเปิดไฟฉายครับ เรียบร้อยเจอทานเก็บก่อนโอเค เฮ้ยกุญแจว่ะทุกคนเก็บ โอ้โหเยี่ยมไปเลยเนี่ยโอเคไม่มี option ให้กูหลีนะทุกคนประเด็นเลยคือซวยแน่ๆครับเสียงดังแน่นอนนะผมงั้นกูขอหลีเสียงหูฟังแทนก็ได้ โอเคครับ มากูมาแล้วพร้อมแล้วโอเคครับ นี่เตียงใครวะเนี่ย โอเคเปิดประตูนี้ โอ้โห no comment จริงๆอ่ะจริงๆเลยนี่หยิบได้ไหมให้หยิบได้ แล้วก็ปาได้ด้วยทุกคนโอเคเปิดเกะไม่มีเหี้ยอะไรเลย วิ่งไม่ได้เกมนี้วิ่งได้ไหมวิ่งไม่ได้ครับกระโดดได้ไหม อ๋อกด spacebar เพื่อเป็นการเติมถ่านไฟฉายผมเอากดมั่วซะเลยผมไม่เป็นไร มันคือผมดูทรงเกมนี้น่าจะไม่มีวันสิ้นสุดนะพอคิดดูดีๆแล้วผม คือเขาเรียกอะไรแบบไม่มีทางหนีเลยผม โอเค เปิดห้องเหี้ยอะไรวะเนี่ย ในเกมนี่มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับ ประตูเนี้ยเปิดได้ไหมเปิดได้โอเค เฮ้ยเจอกระดาษเก็บ เจอถ่านด้วยเก็บทีวีเปิดได้ไหมไม่ได้ เอาเปิดไงวะ เอาโดนขังทุกคนเอาเฮีย ห้องเปลี่ยนไปเลยทุกคนห้องเปลี่ยนไปนะผมโอเค เจอเก้าอี้นะผม ถ่านจะหมดแล้วเติมก่อนโอเค เกมมันเก่านู่นแต่ภาพมันก็ตามประมาณนี้เลยนะเกมมันก็เก่าภาพแบบออกพิกเซลหน่อยๆอ่ะ ว่า location ความละเอียดภาพไม่ค่อยมีนะเอาเฮีย ชิบหายแล้วไฟดับทุกคน เอาแล้วเฮียมีหุ่นอะไรไม่รู้ดูเดี๋ยวโดน เอาชิบหายแล้วกูโอเค เอา เฮ้ยผีหลอกปะเนี่ย ในห้องนี้เลยเปิดเผื่อเจอเฮียอะไรสักอย่างนะโอเค เอาแบตหมดอีกแล้วเอาเฮียอะไรเนี่ย เฮีย โอเค No escape นี่มีเหี้ยอะไรไม่เปิดเลย ไม่มีฐานครับไม่มีกุญแจด้วยไม่เป็นไร ผมขอบอกตามตรงนะครับถ้าเกมนี้แม่งไม่มีวันจบเกมผมก็คือเลิกเล่นนะเพราะเดี๋ยวคลิปจะนานเกินนะเพราะว่าชื่อมันบอกไงว่า No Escape นะทุกคนเหี้ย เสียงใครวะ ชิบหายเก็บกระดาษก่อนโอเค เปิดได้ไหมเปิดได้โอเคเก็บ เปิด อยากรู้จังว่ามันจะมีผีไหมทุกคน ไม่เคยเล่นได้แหละทุกคนโอเคลองเปิดประตูนี้ เจอกระดาษ เหี้ย เจอถ่านโอเค ถ่าน3ก้อนแล้วทุกคนเปิดไฟโอเคเติมแบต ไม่มีที่อะไรเลยเนี่ย ห้องนี้มีไม่เอ่ย นี่ตู้อะไรวะเนี่ยลองเปิดเลย อ๋อตู้ยาครับโยนแม่งเลยวิว ขวดแชมพูแชมพูครับ ฟิวโอเคครับ โยนแชมพู เจออะไรเอ่ย โอเคเปิด เทียน เทียนนี่มันห้องอะไรวะเนี่ย ไฟดับอีกชิบหาย ไข่แม่งมาคุยกันแถวนี้ไว้ทุกคนอ้าวเฮีย อุ้ย นี่ไงทุกคนมันย้อนกลับมาที่เดิมทุกคนไม่มีวันที่สิ้นสุดจริงๆตามที่มันบอกเลยโอ เค ทีวีเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้เวน ไม่เป็นไร กุญแจก็ไม่มี เปิด ห้องอะไรวะเนี่ย อุ้ย นี่มีอะไรไหมลองเปิดเลยไม่มีเหี้ยอะไรเลย เปิด เหี้ยชิบหายละ เฮ้ยเจอถ่าน เก็บ โอเคไม่มีอะไรนะจ๊ะ นี่กูเดินแล้วนี่หว่า ห้องเนี่ย เฮ้ยห้องนี้ไม่เดินครับอันนี้ exit ไงทางออกใช่ไหมโอเค เอาต้องหากุญแจทุกคนงั้นกูหากุญแจก็ได้วะ ตรงนี้เข้ามาโอเค เนี่ยประตูนี้ไม่ได้ออกเลยทุกคนลองไปดูดิ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ครับไม่เป็นไร นี่เข้าแล้วนี่หว่า กุญแจอยู่ไหนเอ่ย นี่เจอกระดาษแล้วกันโอเค5 แผ่นแล้วทุกคน ห้องนี้มีอะไรไม่เอ่ยเราเปิดเลยไม่มีอะไรเลยครับ โอเคถ่านหมดแล้วทุกคนไม่มีเหลือแล้วเนี่ยถ่าน ชิบหายละ เกมนี้ไม่เปิดเลยพอเปิดแล้วโอเค ห้องนี้เปิดแล้ว ห้องนี้เปิดแล้วโอเค เนื้อหนังสือแม่งโดนเอาไปด้วยดีกว่าผมนี่โยนแม่งเลยเฮีย กุญแจมีไหมไม่มีเวน นี่โยนแม่งเลยวิวโอเค ไม่มีผีสักตัวเลยทุกคนนี่เปิดได้ไหม มันเปิดไม่ได้ละครับทำไงอะครับโอเค ชิบหายถ่านก็หมดแล้วทุกคน เปิด ไม่มีอะไรเหมือนกันครับ ถ่านหมดด้วยโอเคถ้าถ่านหมดนี่กูก็คงเลิกทุกคนเพราะว่าถ้าไปต่อมาไหนไม่ได้เลยทุกคนเพราะกูค้นทุกห้องแล้วเนี่ย เรียบร้อยเลยครับถ่านหมดทุกคนแล้วไฟก็ดับด้วย เรียบร้อยครับไปเจอกระดาษเก็บเรียบร้อย ครบ6 แผ่นแล้วทุกคน นั่นไงกูว่าแล้ว ถ่านหมดทุกคน เปิดไม่ได้ด้วยทุกผม โอเคว่าเป็นพอเท่านี้ดีกว่าครับผม โอเคครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe กับผมแล้วก็แชร์ด้วยล่ะโอเคว่าเดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้าครับว่ากูจะหยิบเกมผีส้นตีนอะไรมาแข่งก็ต้องรอต่อไปนะผมก็เกมนี้เป็นไงครับสนุกไหมผมน่าสนใจบ้าง No Escape Escape ของแท้เลยแหละไอ้สัตว์ครับ